5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็ล่าสุดนะครับทองคำเนี่ยได้มีการเบรกนะครับชนะแนวต้านชุดนี้ขึ้นมาแล้วนะครับคือ 4,120 เนาะได้ทำการหลุดจากกรอบ sideway นะครับที่เขา sideway มาตลอดนะครับประมาณช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะครับก็เบรกขึ้นมาเรียบร้อยนะครับโดยราคาเนี่ยได้ขึ้นมาทดสอบแนวต้าน flip zone ตรงนี้ครับคือบริเวณ 4,145 ถึง 4,150 นะครับแต่ยังไม่สามารถผ่านไปได้และมีการย่อตัวกลับลงมา โดยส่วนตัวนะครับวันนี้คิดว่าน่าจะเป็นการย่อกลับมา retest นะครับเพื่ออาจจะไปต่ออีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้นะครับถ้าราคาปัจจุบันนี้ไม่ใช่จุดที่น่า buy เท่าไหร่นะครับต้องรอย่อก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนที่น่าสนใจประจำวันนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นขอลบลูกศรก่อนนะครับ เขาสามารถชนะแนวต้านครับบริเวณ 4,100 นะครับแล้วเบรกทีเดียวขึ้นไปเลยถึง 4,140 ก่อนที่จะมีการย่อลงมานะครับในแท่ง 7 โมงเช้านี้นะครับซึ่งเป็นแท่ง engulfing ด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะมีโมเมนตัมนะครับในการย่อต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ และมีจุดไหนบ้างนะครับที่น่าเข้า buy ในวันนี้นะครับจุดแรกครับเราไปดูกันเลย จุดแรกครับคือ demand ชุดนี้ฮะ เปลี่ยนจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านตรงนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับสำหรับ demand ชุดนี้นะครับคือราคา 4,099 นะครับถึง 4,090 แหละนะครับโซนนี้จะเป็นโซนแรกนะครับถ้าราคาย่อกลับลงมานะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่น่า buy ครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดแรกที่น่า buy นะครับ 4,099 นะถึง 4,090 นะโดยประมาณ นะครับ something โซนนี้นะครับโซนแรก จุดที่2ครับมี breaker block ระหว่างทางครับคือราคาชุดนี้ฮะ 4,063 ครับถึง 4,068 นะโซนนี้จะเป็นโซนที่2นะครับถ้าใครรอย่อ buy นะฮะวันนี้2โซนนี้นะครับ โซนที่3ครับโซนเดิมนะครับรอด้านล่างนะ 4,030 นะฮะ โซนนี้นะครับ 4,030 ถึง 4,040 เอ้ย ประมาณนี้โซนที่3โซนที่4ก็คือโซน 4,000 นะฮะถึง 4,010 นั่นเอง4โซนนะครับใครรอ buy วันนี้4โซนนี้นะครับสำหรับ buy ส่วนใครอยาก test sell นะครับเหมือนเดิมเลยฮะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะโซนนี้ยัง sell ได้นะครับ flip zone เหมือนเดิมครับ ราคา 4,150 ตรงนี้นะฮะ4145ถึง4150 โซนนี้ยัง sell ได้นะ อาจจะหลุด 4155 ไปอาจจะยอมไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นนะครับแนวต้านของเรายังอยู่ประมาณสัก 4,150 เหมือนเดิมนะครับวันนี้ใครรอ sell นะครับก็โซนนี้แหละนะครับ 4,150 หรือใครรอดูจบแท่งนี้ครับแล้วปิดแบบ engulfing นะครับแล้วจะ follow sell นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับตอนนี้คิดว่ามันเบรกแนวต้านชุดนี้ละ2ชุดละนะครับก็คิดว่าจะเป็นการย่อลงมาแล้วคุณ buy ขึ้นไปก่อนนะครับ ย่อลงมาแล้ว buy แล้วไปรอดูอีกครั้งครับว่าจะผ่านแนวต้าน flip zone ตรงนี้ได้ไหมถ้าผ่านได้เนี่ยก็มีโอกาสลุ้นไปทำ all time high ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันนี้ครับเพื่อนๆ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับ เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากปรึกษาเรื่องของการเทรดนะฮะ สามารถทักเข้ามาได้นะครับที่ Line @duotrader หรือว่าจะสแกน QR code ที่อยู่ด้านขวาจอมือนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ